ทำไมบางคนจึงเกิดในตระกูลสูง ตระกูลเศรษฐีมหาเศรษฐี ตระกูลที่มียศศักดิ์สูง บางคนกลับเกิดในที่ที่ต่ำ เกิดในตระกูลต่ำต้อย ยากจนเป็นเพราะเหตุไร สวัสดีครับท่านผู้ชมมิตรสหายทุกท่านนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มากับคำถามที่อยู่ในใจของทุกคนนะครับว่าทำไมบางคนจึงเกิดในตระกูลที่สูงบางคนจึงเกิดในตระกูลที่ต่ำบางคนเกิดในตระกูลที่ยากจนบางคนเกิดในตระกูลที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนกับคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะครับเป็นคำถามที่ค้างคาใจพุทธศาสนิกชนหรือบุคคลทั่วไปอย่างมากมายทำไมจึงไม่เกิดเป็นลูกคนรวยทำไมจึงไม่เกิดในตระกูลนั้นตระกูลนี้จะได้สบายหลายคนก็คิดกันอย่างนั้นนะครับแต่คำตอบเหล่านี้พระพุทธเจ้าได้ตอบเอาไว้แล้วในพระไตรปิฎกในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสนะครับเรามาฟังคำตอบของพระพุทธเจ้าดูว่าทำไมบางคนจึงเกิดในตระกูลสูงทำไมบางคนจึงเกิดในตระกูลต้อยต่ำยากจนเพราะเหตุไร บางคนย่อมเป็นผู้ดื้อดึง เย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้ ไม่ต้อนรับผู้ที่ควรต้อนรับ ไม่ให้ที่นั่งแก่ผู้ที่ควรให้ที่นั่ง ไม่ให้ทางแก่คนที่ควรให้ทาง ไม่สักการะแก่ผู้ที่ควรรับสักการะ ไม่ทำความเคารพแก่ผู้ที่ควรทำความเคารพ ไม่นับถือผู้ที่ควรนับถือ ไม่บูชาผู้ที่ควรบูชา บุคคลนั้นครั้นตายแล้วก็ย่อมไปเกิดในอบายทุคตินรกด้วยกรรมนั้น ถ้าตายไปแล้วไม่ได้เกิดในอบายทุคตินรก กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ ก็จะเป็นผู้ที่ไปเกิดในตระกูลที่ต้อยต่ำ ยากจนลำบากทุกเข็ญบุคคลบางคนย่อมไม่เป็นผู้ดื้อดึง เย่อหยิ่ง กราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้ ต้อนรับผู้ที่ควรต้อนรับ ให้ที่นั่งแก่ผู้ที่ควรจะได้ที่นั่ง บูชาผู้ที่ควรบูชา ครั้นตายไปย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ กรรมนั้นถ้าตายไปแล้วไม่ได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ ก็จะเป็นผู้ที่มีตระกูลสูง เป็นลูกเศรษฐี มหาเศรษฐี มีความสบาย ผู้คนให้ความเคารพนบนอบในชาตินั้นนี่คือคำตอบที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้และก็ถูกบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ เป็นคำตอบ เป็นคำแนะนำ เป็นวิธีการที่เราจะเลือกเกิด วิธีการที่จะทำให้ชีวิตเป็นไปทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเรามีศรัทธาทำตาม สิ่งที่จะบังเกิดในชีวิตเราก็จะเป็นไปในลักษณะผลของกรรมดีและกรรมชั่วการทำดีและทำชั่วนะครับ จริงๆเราก็เห็นได้ในชาตินี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราให้ความเคารพยกย่องผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่เราจะได้ตอบก็คือความเคารพยกย่องจากผู้นั้นจากชนกลุ่มนั้นเช่นเดียวกัน ตามคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ใน หลายๆที่ว่าวันทโกปฏิวันธนาก็แปลว่าเราไหว้ใครเราก็จะได้รับการไหว้ตอบนะครับเพราะฉะนั้นเรานับถือใครเราก็จะได้รับการนับถือตอบในชาตินั้นในปัจจุบันนั้นนั่นเองนี่ก็คือสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปกดรูปกระดิ่งเอาไว้ท่านจะได้รับฟังก่อนใครอย่าลืมกดติดตามอาจารย์เช้า
วันโกปฏิวัน
Channel นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ